แสดงว่าโดนกับกระดูกมันอยู่ แต่หนูอุ้มป้ามือเดียวเองนะ หนูโดนแขนเพราะเมื่อวานวันนี้น่ะผมไม่ได้ใส่
ครับผม วันนี้เฮียป้อมจะร้องเพลงนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับ
เมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ
เราสองคนก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ก็รู้ว่ารักมากแค่ไหนนะครับผมก็ใช่นะครับ ตั้งแต่ วันแรกนะครับผมที่เข้าบ้านจนออกจากบ้านมาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ยังอยู่ยังรักและก็ยังติดตามพวกเรามาตลอดนะครับ ก็ รักทุกๆคนครับผมจริงๆรักมากๆนะฮะทุกคนคือพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องของผมจริงๆนะครับผม ขอบคุณมากนะก็ รักกันตลอดไปนะครับผมแมนปะครับ <laughs> อ่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นครอบครัวของเราจริงๆเนาะก็รักทุกคนมากจริงค่ะทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำทำให้เราแบบได้เห็นจริงๆแล้ว อะไรนะคะ <laughs>
ก็ปวดหลัง
อ๋อพลังใจของหนู <laughs> โอเคเรา <laughs> โปเตโต้ค่ะ เป็น มีเดียม